อิ๋งเนี่ยนะคะก็จะตัดผมตัวเองให้ ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ไม่เคยมีอะไรดีเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องอิ๋งตัวดำ ชาแนล นะคะทุกคนคะทุกคนเคยอกหักไหมคะวันนี้เนี่ยอิ๋งเป็นคนที่อกหักคนนึงค่ะอิ๋งจะมาระบายความอกหักให้ทุกคนได้ฟังอิ๋งไม่รู้ว่าการอกหักครั้งนี้อิ๋งต้องไปต่อยังไงและวันนี้เนี่ยอิ๋งคิดว่าอิ๋งจะเปลี่ยนตัวเองค่ะอิ๋งดูในหนังนะคะว่าอกหักเนี่ยต้องตัดผมให้มันสั้นค่ะอิ๋งเนี่ยนะคะก็จะตัดผมตัวเองให้มันรู้กันไปเลยว่าอิ๋งอกหักค่ะประชดรักแม่งเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้น้องอิ๋งตรงนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมไปติดตาม Facebook แล้วก็ ไอ จี ของอิ๋งตรงนี้ค่ะใครอยากให้รับ add ก็ทักแชทมานะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าเราอกหักเนี่ยใครจะรักเราบ้างโดยเฉพาะนบาสค่ะตัวดีเลยค่ะตัวตอกย้ำค่ะแค้นนั่นแค้นไม่เป็นไรอกหักครั้งเนี่ยเอาให้มันถึงที่สุดไปเลยอยากรู้เหมือนกันว่านบาสเนี่ยคิดจะปลอบใจอิ๋งบ้างเปล่าไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปตัดผมกันตัดให้สั้นไปเลยค่ะอิ๋งนะคะก็จะสร้าง feel อกหักขึ้นมาเหมือนคนเป็นบ้าเหมือนคนไม่มีสติเหมือนคนไร้วิญญาณไม่มีชีวิตชีวาทุกคนคะอิ๋งจะบอกว่าอิ๋งไม่ได้ตัดจริงนะคะอิ๋งเนี่ยก็จะไปหาวิกนบาสเนี่ยมาใส่หัวตัวเองแล้วก็เอามาแกล้งตัดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านบาสเห็นเนี่ยมันจะปลอบหรือว่ามันจะด่าเดี๋ยวเราขึ้นไปหาวิกกันก่อนนะคะแต่ว่าวิกอันที่อิ๋งหาเนี่ยเป็นวิกของนบาสนะคะไม่ใช่ของอิ๋งถ้าเกิดว่านบาสรู้ก็ไม่รู้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอิ๋งจะหาวิกก่อนนะคะเอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้เนี่ยอิ๋งก็เจอวิกแล้วนะคะมีหลายอันมากอันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ขอผ่านนะคะอันใหม่นี่คือถุงวิกของนบาสนะคะเยอะมากเราจะมาเทียบกับสีผมเราด้วยนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าอันนี้ยาวมากแล้วก็ยาวแล้วก็ยุ่งด้วย <laughs> อุ้ยอันนี้สีไม่ได้ไม่ได้นะคะอันนี้เอ่อมันออกสีแบบยังไงน้ำตาลเนาะเดี๋ยวเราจะหาสีดำนี่สั้นๆใส่ไงอะมีสีอะไรเนี่ยอันนี้ก็สีน้ำตาลอีกแล้วนะคะเห็นไหมมันไม่เข้ากับสีผมอิ๋งเราต้องหาสีดำมีแต่สีน้ำตาลเลยอะ เศร้าดูวิกดิอะไรอะทำไมนบาสไม่เก็บดีๆโอ้อันนี้ก็น้ำตาลเหมือนกันนะคะอุ้ยอันนี้ก็คล้ายๆแต่ว่าไม่น่าจะได้อุ้ยนี่เหมือนว่ะแต่ว่าวิกมันยังใหม่อยู่เลยไม่กล้าตัดอะเราจะหาที่ยุ่งที่สุดละกันนะคะเปลี่ยนอันเป็นอันที่ยุ่งที่สุดอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นอันที่ยุ่งที่สุดนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ยุ่งนะแต่ว่ามันยังยาวๆแล้วมันยังสวยไม่เอาดีกว่าโอเคค่ะอิ๋งก็ได้วิกแล้วนะคะอิ๋งเอาเป็นอันนี้อุ้ยมันดำอันนี้มันดำอันนี้มันสีดำนะคะทุกคนนี่ ใส่แล้วเหมือนคุณยายเลยอะโอเคค่ะแล้วก็ได้แล้วนะคะเป็นอันนี้ค่ะต่อไปเนี่ยอิงก็จะไปหากรรไกรก่อนนะคะแล้วจะไปเตรียมแผนการกันค่ะพี่เจนกรรไกรอยู่ไหนอะ
ได้ใครต้องหาอยู่นี่
อ้าวอันนี้ไม่เลขห้านะคะ อยู่ไหนมีไหมมันจะมีอันเดียวได้ไงอะเดี๋ยวขอไปหากรรไกรก่อน โอเคค่ะทุกคนอิงก็จะไม่เอาใส่หัวแล้วนะคะ อิงว่าอิงเนี่ยจะตัดเอาตรงเนี้ยแล้วก็มาใส่ผมตัวเองเข้าใจไหมแล้วก็ทำเป็นตัดให้มันโล่งมาเหมือนผมจริงอะ
อืมได้อยู่นะ
สีมันเหมือนสีผมอิงไหมคล้ายๆเนาะ
คล้ายๆแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่
ตัดเอาเลยนะคะ
เอาเอาเยอะ
เหมือนไหม
ๆเหมือนปะ
แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะ
เราทำท่าตัด
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวอิงเนี่ยก็จะมาตัดแบ่งผมอันนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปนั่งอยู่มุมนี้แล้วก็แบบสร้าง feel อะไรแบบนี้ให้มันแบบสมจริงว่าเราอกหักโอเคเดี๋ยวเราจะตัดผมอันนี้ก่อนเอาเยอะๆหน่อยนะคะยาวๆนิด อืมได้แล้วหนึ่งเอาไว้ก่อนเอาอีกนะคะ อืม เอออีกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่สมจริงนะคะว่าเราเนี่ยอกหักคำแรกที่มันมาเห็นอิงมันจะพูดว่าอะไรเดี๋ยวรอดูนะคะโอเคอิงก็ได้แบ่งผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องเอาอันนี้ไปซ่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ไปซ่อนกันนะทุกคนโอเคค่ะเราก็ได้ผมอันนี้มาแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอิงจะตัดโรยๆตรงห้องน้ำด้วยนะให้มันเป็นเศษผมเรานะคะเดี๋ยวให้มันเหมือนจริงหน่อยนะคะเดี๋ยวนวาเนี่ยมันไม่เชื่อมันยิ่งหัวหมอแล้วก็ฉลาดอยู่ โอเคค่ะทุกคนต่อไปอิงเนี่ยก็จะเอาพิมเสนเนี่ยป้ายตาให้มันเหมือนจริงนะคะให้เหมือนแบบเราร้องไห้แบบตาแดงๆไม่ใช่พิมเสนมันเป็นน้ำยาดมอ๋อ อ่าตาเริ่มมาละเราจะอันนี้ป้ายด้วยนะคะเริ่มละน้ำตาเริ่มมาละให้ดูเหมือนแบบอะไรเปื้อนๆตาให้ดูเหมือนคนตาค้ำตาดำไม่ได้นอนนะคะเดี๋ยวโอเคค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะแกล้งเอาผมมาตัดนี้ก่อนเราจะรอให้ระบาดมานะคะเดี๋ยวอิงต้องบีบน้ำตาก่อนต้องหาวนะคะถึงน้ำตาจะไหล อืม ทำอะไรผิดอ่ะทิ้งกูไปทำไมอ่ะกูทำอะไรผิดอ่ะ ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ ไม่เคยมีอะไรดีเลยใช่ไหม ทำไมมันแย่ขนาดนี้ ไม่มีอะไรดีกับเขาบ้างไหมหรือว่าเขาอยากกูมันก็ไม่มีอะไรดีแล้ว อีกอะไร
อะไร มาสิอีกเป็นอะไรไม่รู้ว่า
มึงเป็นไรอ่ะอี
ไม่ต้องแล้ว
อีมึงทำอะไรอ่ะ ฮะตัดผมตัวเองทำไม
เอาไว้ไม่รู้ไว้ไม่รู้หรอก
เป็นอะไรมันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้มัน ร้องไห้ในห้องน้ำตั้งนานแล้ว
ลุก
ไม่
ลุกขึ้นเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรทำไมไม่ต้องมายุ่งเลย
แล้วมันตัดผมตัวเองแล้วทำไมมึงไปไม่ห้ามมันเนี่ย
เอาใครจะห้ามคนเสียใจอยู่อ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่าเสียใจอยู่ไม่ห้ามกันเนี่ยนะมันเป็นอะไรขึ้นมามันเล่นกันไกลเนี่ยมันเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรก็ไม่มีใครรักหนูเหมือนเดิมอะ
ลุก เป็นอะไรอะ เก็บกันไกลก็พูดสิว่าเป็นอะไร
ไม่รักหนูอะทำไม
ใครไม่รัก
พี่ตี
เขาก็รักตัวเองมีแต่คนรักตัวเองเนี่ย
ไม่รักหนูเลยบ้านเราบ้านต่างๆเลย
มีแต่คนรักอิงเอ้ยมึงเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เขารักจะบอกเลิกหนูไหมอะ
ก็บอกเลิกก็ช่างมันดีคนมีตั้งเยอะตั้งแยะผู้ชายมีเป็นร้อยลุกเลยนะเดี๋ยวกูจะโทรบอกแม่โทรศัพท์มาโทรบอกแม่
ไม่เอาโทรทำไม
เอาโทรศัพท์มา มันตัดผมตัวเองเล่นเนี่ยแกะเล็บแกะอะไรเป็นบ้าหมดแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้บอกไม่มีคนรักอกหักอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันทำเกินไปไหมมันตัดผมตัวเองเล่นเนี่ยพอเลย
อันนี้หมาจะโทรบอกแม่
หนูก็บอกมันอยู่เนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้ตาบวมหมดแล้วเนี่ยคุยกับแม่ไหม
ไม่เอาก็จะไม่อยากคุยไม่อยากคุยอยากอยู่คนเดียวไม่ต้องมายุ่งได้ไหมเนี่ย
ทำไมไม่รักตัวเองทำไมไม่รักคนที่เขารักเราคนที่เขารักเรามีตั้งเยอะตั้งแยะกว่าพ่อแม่มึงจะคลอดมาได้เนี่ยมันลำบากขนาดไหนต้องมาทำแบบเนี้ยรักตัวเองให้ได้มากที่สุดที่เขาบอกไงทำไมไม่เข้มแข็งเป็นผู้หญิงอะสู้สิวะอีหญิงเจมส์
อ่า
อันนี้อันนั้นอะไรอะ
ไหนอ๋อ
เรื่องเลยหนูไปเข้าน้ำข้างบนก่อน
นั่งลงนั่งลงเนี้ยแหละนั่งลง
ปวดขี้
มึงสู้สิวะอีหญิง
รักเดียวใจเดียวก็คือโก้กูมันเป็นผู้หญิงที่โง่มึงสู้หรือว่าไอ้อิงกูเกิดที่นี่กูต้องตายที่นี่
อิง มึงไม่ใช่สมหญิงดาวร้ายเจมส์ผมอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยว
หยุดก่อนนะห้ามลุกไปไหนนะผมอะไรเอามานี่ถ้ากูไม่นั่งกูไม่เห็นเอามานี่ มึงเป็นอะไรมึงเป็นบ้าเหรอมึงเกิดมาจากตะไคร้เหรอมึงเกิดมาจากอะไร
ก็ เอาปวดขี้
นั่งเอามาตัดใช่ไหมเอาไม้มา
ไม่ พี่เจมส์
เนี่ยเอาไม้มารู้ไหมว่าวิกนี้กูซื้อมาเท่าไหร่
มา
กูไม่เล่น hairpiece นี้กูซื้อมาห้าพันเป็นวิกผมแท้
ก็หนูเห็นมันยุ่งที่สุดก็เลย
ใครให้เอามาตัด
เจมส์
กูซื้อมาแพงมากกูซื้อมาห้าพันวิกผมแท้ด้วยตัดจริงเนี่ยเกินไปละเล่น
เบอร์
อ่ะ
ไม่รู้เรื่องเล่นไม่รู้เรื่องเล่น
อ่ะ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 
เนี่ยบอกมึงเอาไม้อย่างนี้เตะเอากรรไกรมา
อ่ะ
เอากรรไกรมาเอากรรไกรมาอยากให้ตัดใช่ไหม
ไม่อยากแล้ว
ไม่รู้เรื่องให้มันออกมารับสายจากเมืองทิพย์ใครบอกให้เล่นไม่รู้เรื่องเลยมึงนี่มันโง่หรือมึงควายจริงๆอีสมหญิงมึงเกิดมาจากอะไรตะไคร้ตะไบกรรไกร
ทุกคนบ๊ายบายนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยขอไปเคลียร์กับน้องบาสก่อนนะคะ
เลิกเล่นนะคนอื่นเขาตกใจคนอื่นเขาเป็นห่วงจริงๆนะถ้าเล่นแบบนี้อีกนะอิง
วันนี้อิงก็ลาไปก่อนนะคะจะบอกว่าสำเร็จค่ะใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็บอกมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยสำหรับใครที่อยากติดต่อการแสดงเนี่ยก็นี่เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์นะคะอันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
แสดงกับหนูรัตเหรอให้ไปแสดงกับหนูรัต